โอ้ยพายุเข้าพายุเข้านี่ครับพี่น้องดึงแล้วดึงแล้ว โอ้โหมีตัวนี่มันดินจับตับจับนั่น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 โอ้ยปลา นี่ครับ ตัวปลาครับพี่น้อง เออมัน ครับโอ้ดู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  มาหาสอน
จ้าก็ได้ปลากระดิ่งได้ผู้เอาอันใดก็เอาหมด
ครับบรรยากาศ บ้านเฮา โอ้ย โอ้ ย ได้โอ้ นี่ครับ โอ้ย ได้หอดกบ เอ้า มาตรฐานมาตรฐาน สวัสดีครับผมครับคลิปนี้มาพอกันอีกแล้วครับพี่น้องพามาปักเบ็ดครับนี่ ไม้ครับไม้เป็นเขาหน้าปังครับพี่น้อง แล้วก็เป็นห้องมันจะเป็นห้องน้ำไปนี่ครับผมเดี๋ยวมา ลุ้นกันว่าสิมีตัวบ่ครับขึ้นนี่ แล้วก็ได้เงี้ยเขียดมากครับพี่น้อง เงี้ยเขียดมัน50นี่แหละ แล้วก็ เงี้ยหัวครับ เงี้ยหัวได้มากก็ประมาณ200ตัวนี่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับว่าคืนนี้สิมีตัวกันครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งไม้แล้วก็ใส่เบ็ด ก่อนจาก2-3หลังเป็นตัวอย่างเนาะครับผมจะมายามยำแรงเบ็ดกับเบ็ด ใส่เบ็ดมาประมาณ70ครับจะใส่ประมาณ 30-40หลังเนี่ยครับก็พอครับพี่น้องครับผมเพราะว่าไม้มันสิเบิดไกลปานใดกว้างปานใดครับ ไม้นี่ก็จะเป็นไม้เขาหน้าปังครับแล้วก็น้ำห้องน้ำ ครับเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง ครับนี่ก็เป็น ไม้ครับพี่น้องบรรยากาศไม้ นี่ครับเป็นห้องน้ำฝั่งนี้เป็นเขาหน้าปัง ฝั่งนี้เป็น ร่องน้ำครับพี่น้องยาวไปฮอดพูนครับ คาดว่าสิมีโตครับ มีโตพี่น้องได้เบิ่ง ครับ ผมจะเสียบเหยื่อหัวกันนะครับ ช่วงหัวค่ำ แล้วก็ดึกมากก็จะเสียบ เหยื่อเขียด เหยื่อลอยนะครับพี่น้อง แล้วก็เสียบกกหางคือเก่าครับพี่น้อง เหยื่อหัวครับพี่น้อง ถ้ารุ่นน้ำกันครับขึ้นนี่ สิมีตัวบ่ คาดว่าสิมีตัวพี่น้องได้เบิ่งอยู่ครับ เบ็ดคันยาวมันอ่อนโพดครับเวลา ปลาดึงลงไปมันบ่โถกครับบ่สู่คันสั่น ครับพี่น้องมันอ่อน ครับไหนมีตัวครับพี่น้อง ไปอีกหลังนึงครับพี่น้อง ฟังนี่ ครับนี่ก็เป็นไม้ห้องน้ำครับพี่น้อง ห้องน้ำยาวไปฮอดพุ่นครับ โอ้แต่มีตัวเถอะวะ เอาจักหลังหนึงก่อนครับ จะหกเนี่ยครับพี่น้อง ลองเบิ่งลองเบิ่ง ครับ อยู่หวกดินดีครับ ผิดแต่ว่ามัน มื่นครับพี่น้องเกี่ยวยากแหน่จักหน่อย แต่ว่าก็เหยื่อเด็ดครับ ผมจะใส่แบบลอยไว้นะครับพี่น้องบ่ได้ใส่จม ใต้พุ่มไม้ครับ นี่ครับ ใต้พุ่มไม้ครับพี่น้อง ตาบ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 เลยแม่มา <laughs> โอ้ย ผมว่ากับหมานเตียวเลยว่าวิธีหากินนะพี่น้องวิธีอีสานครับ เบิ่งไม้แล้วน่าสิคือครับ นี่อีกหนึ่งหลังครับพี่น้อง ย้อนเข้าไปในอุ้มเลย ลองเบิ่งดูครับพี่น้อง ไปครับ โอ้มดแดง กัดขาแล้วบัดนี้หลังต่อไปครับ ครับ เหมาะเลยครับพี่น้องเหมาะเลยครับผมสิเน้นห้องน้ำนะครับพี่น้อง ไม้ห้องน้ำ ถ้าไกลออกไปก็จะเป็นไม้ ปลาเขาหน้าปังครับพี่น้อง เน้นไม้นี่ก่อนมองห้องน้ำก่อนครับพี่น้อง เสียบมันแล้วก่อน ครับนี่เนี่ย หารุ่นเลยขึ้นนี่ครับพี่น้อง ไปครับหลังต่อไป ที่เจ็ดเลย ห้องน้ำ เบ็ดขาตัวหลังนี่ ครับนี่อีกหนึ่งหลังครับพี่น้อง หนึ่งหลัง ลุ้นนำกันครับคืนนี้ครับ สิตาบตาบบ่ เป็น ผิดแต่ว่ามันเป็นป่าผักบุ้งนี่แหละ เครือไม้มันหลาย ปักยากพร้อมดินแข็ง ได้กัน จะมาลุ้นกันครับพี่น้อง ครับนี่ก็เป็นไม้ บรรยากาศไม้ครับ ครับไปทางพู้นครับ ครับจั่งลงมายามครับพี่น้อง เสียงปลาสวบครับพี่น้อง ใส่ยังบ่แล้วเลย สามสี่หลัง คันไหนบุ ถ่าเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง ดึงแล้ว ดึงแล้ว ไอ้ ครับ น่าสิมีโตครับพี่น้อง เสียบลงเมื่อกี้นี่ครับ ดินตับๆ เลย มันบ่ ไปยังเนาะ โอ้ย ของใหม่ โอ้ย มีตัวอยู่ปลาค่อ พันธุ์ใหม่ครับ พันธุ์ใหม่เลย อ้าว หลุด นี่ครับพี่น้อง <laughs> หมานคักหมานเติบ ว่าแล้วสิมีตัว เอ้า นี่ครับ มาตรฐาน มาตรฐาน ในการ ในการ โอ้ ใส่สวยๆ ใส่สวยๆ ครับ ตัวแรกมาแล้วครับผม พี่น้อง เออ นี่ครับ ไปครับ ปลดปลากันครับพี่น้อง ครับพี่น้อง กำลังสิถ่ายบรรยากาศไม้พี่น้องได้เบิ่ง พยายามมาขึ้นจากดินนะครับพี่น้อง หลังนี้ครับ นี่ เมไป เมไปกับพื้นเลย ครับ มีหยังล่ะ มีปลาโตบ่ คอยเบิ่งครับ เบิ่งนำกัน โอ้โห มีโต มีโตพี่น้อง ว้า ปลาหมอ ปลาหมอครับพี่น้อง สวยๆ เยอะ ครับ นี่ครับ ครับถึงลงมายามแล้วกันครับพี่น้องครับไปครับวันนี้ โอ้สวยสวยสวย ครับพี่น้องเมื่อกี้ก็ได้ไปหมออีกตัวหนึ่งนะครับ ยางยามขึ้นมายังเด็กพักอยู่ครับพี่น้อง เสียบเหงื่อขึ้นมาว่าสิไปพัก ยามขึ้นสิมายามนี่ครับ มันดึงอีกเด้พี่น้องหลังนี้ ผมเห็นว่ามันดินตับตับตับนั่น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  ไปยังนะ ครับ ตุนนำกันครับผม โอ้ยกำลังสีคำพอดีเลยครับ โอ้ปลาหมออีกพี่น้อง นี่ครับ ปลาหมอครับผม อีกหนึ่งตัวครับ ใส่สวยๆเลยครับไป ไปครับได้ไปพักกันเถอะละตอนนี้กำลังไล่เสียบเงี้ยครับจังลงมายามยามค่ำครับพี่น้องโอ้ครับบรรยากาศดีครับผม ครับ ครับก็บรรยากาศฝนตกแห้งครับพี่น้องครับผม คืนนี้อาจจะไม่ได้ไปยามดอกเบ็ดอาจจะเป็นมื้อเช้าครับ พี่น้อง พายุเข้าครับ นี่ครับพันต้อม ครับผม แห้งครับ เป็นหมื่นนะพี่น้องครับผมมื้อเช้าจังลงไปยามครับพี่น้อง โอ้พายุเข้าพายุเข้า ครับก็มายามเบ็ดเช้ามืดครับพี่น้อง ฝนตกพาครับเมื่อคืนนี่ โอ้สิมีตัวบ่ครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งบ่ ดูสุกหลังเลยครับผม ครับดูหลังต่อไป ฝนตกพาบ่มีตัวเลยพี่น้องเอ้ย เหี่ยหลอนสุกหลัง พายุเข้าเมื่อคืนนี่ครับ เอ้า อีหยังล่ะนี่ อย่าว่า ปลาคอขาดครึ่ง <laughs> อีหยังล่ะกัดจังมีฮอดปลาดูบ่ปลากัดปลาคอขาดครึ่งครับพี่น้อง เหี้ย ครับหลังต่อไปต่อครับ ครับเบิ่งหลังนี้ครับ มันหนีบลงไปกับพื้นนี่พี่น้อง มีตัวปลาบ่ ครับ อิหยังล่ะ คือบ่ดิ้นมีตัวปลา โอ้ยบ่มีตัว เบ็ดปักมือเลย ผมว่ามีตัวนี่ไปฝนมาตกพาเสียดายเด้ ครับ เสียดายเสียดายครับ ครับก็กูเบ็ดเกือบสิแล้วแล้วครับครับพี่น้อง บ่ติด ครับหลุด เกือบทุกลัง พายุพา เมืองนี่ ก็เขามุนนี่ปุ้ยครับพี่น้อง มีตัววะ ห้อยยังล่ะ เบิ่งก่อนครับ มันบองลาบ่ โอ้ยปลา นี่ครับ ตัวปลาครับพี่น้อง ปลาดุกปลาดุก นี่ครับนี่ เออหมันหมันหมัน โอ้ ถูกนะ ว่ามันสิไม่มีตัว ใส่สวยๆปาด ครับโอ้ดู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  โอ้โหดินแห้งแท้ ถูกหน้าครับพี่น้อง อะ โอ้ยปากมือวะ อีกหนึ่งโตครับ นี่ครับเสานี่ครับพี่น้องยังดีไม่มีตัวพี่น้องมึงอยู่ ปลาดุก นี่ครับ เสียงยังครับพี่น้อง มาเนี่ยได้ปลาดุก หนึ่งตัวครับเสานี่ ผมว่ามันสิบ่มีตัวให้พี่น้องได้เบิ่ง เสียงยังครับ ปักมือ เสียงปลาถือเบ็ดอะอย่าว่าแล้ว โอ้บ่ออกเลย ปลดบ่ออกเลยพี่น้อง เออ ซุปออกยากอีหลีครับ คุบปลดปลานะ ไหนครับ ครับปลดปลาเรียบร้อยปลาดุกครับ อันนี้คือจมมาดิครับพี่น้อง นี่คันเป็นครับ จมไปเลยครับนี่ อยู่ปะ ฮะ โอ้ยเป็นปลาผักบุ้งครับเรื่อยๆเบิ่งก่อนครับพี่น้อง เฮ้ ต้องเรื่อยๆเบิ่งครับน้ำเลิกบ่เลย โอ้ ยังไม่ใช่ล่ะ โอ้หลุดพี่น้อง ป๊าด ขั้นเบ็ดจนจมเลยครับ ลงไปเลย เสียดายเสียดาย ขึ้นผมไม่ได้มาเด้ฝนมันตกหนักไหมครับ ตกพา ครับหลังต่อไป ครับพี่น้องก็หมานเติบอยู่ครับ มาเบิ่งผลงานครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ เมื่อคืนฝนตกพาเลยบ่ได้พยายามครับ พายุเขาครับพี่น้อง มากัดกันเลยพอดี ปลาขิงปลาหมอ นี่ครับปลาหมอซีพี นี่ครับ ปลาคอ ครับ ปลาหมอตัวนึงไม่ไทยตายครับ นี่ปลาดุกเนี่ย กินเองเลยครับปลาดุกหน้าตัวใหญ่ครับผม ครับจังพอกันในคลิปหน้าครับผม ครับฝากติดตามคือเก่าเป็นกำลังใจให้ทีมงานคือเก่าครับพี่น้องครับผมครับ ฝนตกพาครับผมครับสวัสดีครับผมเจ้าพ่อไหมครับ